ในหลวงเนื่องในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติ หกสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะไปพบกับนายจิตรกรตั้งตรงจิต นักสะสมภาพโปสการ์ดและภาพหายากในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
พี่เกิดพี่ก็เห็นพ่อพี่เก็บมาเลยนะ อย่างรูปข้างหลังเนี่ยอย่างรูปข้างหลังด้านด้านหลังเนี่ยนะคะก็เป็นรูปรูปแรกที่พระเจ้าอยู่หัวท่านขึ้นครองราชย์พี่เห็นตั้งแต่เด็กเลย ติดไว้ที่ฝาผนังบ้านหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่แปด เสด็จสวรรคต พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์รัฐบาลประกาศ ก็ใช้รูปนี้ แทน
ภาพแรกหลังการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชถือเป็นภาพประทับใจของนายจิตรกรตั้งตรงจิตผู้รับมรดกตกทอดภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกภาพเท่าที่จะจัดหาได้พร้อมยอมรับว่าทุกภาพเป็นภาพที่หาค่าไม่ได้ นายจิตรกรเล่าว่าภาพโปสการ์ดเหล่านี้เป็นมรดกตกทอดจากบิดาที่ซื้อชุดภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสามชุดเพราะมีลูกสามคน ส่วนวิธีการได้มาจากการซื้อภาพจากร้านค้าและพระองค์ท่านพระราชทานให้จัดจำหน่ายตามงานกาชาดตามร้านถ่ายภาพตามหนังสือพิมพ์ช่วงนั้นยังไม่มีกฎหมายลิขสิทธิ์จึงหาซื้อได้ง่ายและเป็นสิ่งที่ดีของประชาชนในยุคนั้นที่จะได้เก็บภาพของพระองค์ท่านและจนถึงทุกวันนี้อาจจะพูดได้ว่ามีภาพของพระองค์ท่านมากที่สุดคนหนึ่ง
แต่ว่าไม่เคยนับจำนวน แต่ถามว่าเยอะไหมก็เป็นพัน คุณพ่อพี่เนี่ยเก็บสะสมไว้ก่อน แล้วท่านก็ปลูกฝังพี่คือเวลาท่านซื้อมาเก็บเนี่ยท่านก็เรียกเรียกให้พี่น้องเราสามคนเนี่ยมาดูนี่รูปนี้เป็นยังไงรูปนี้เป็นยังไงตอนนั้นเรียกว่าค่าครองชีพเราก็เรียกว่าสูงในสมัยนั้นแต่ท่านก็ ซื้อซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยความรัก ศรัทธาในพระองค์ท่าน
นอกจากจะเก็บสะสมภาพโปสการ์ดแล้วสื่อสิ่งพิมพ์นิตยสารในสมัยนั้นลงพิมพ์ภาพของพระองค์ท่านก็ยังเก็บสะสมหมดเพราะนอกจากจะเป็นสิ่งที่หาได้ยากและทรงคุณค่าแล้วยังแสดงให้เห็นถึงเทคนิคพิเศษของสำนักพิมพ์ที่จะต้องถ่ายภาพเป็นขาวดำและนำภาพดังกล่าวมาแกะลงบนบล็อกก่อนระบายสี บางภาพเราจะเห็นได้ว่าพระอิริยาบถเหมือนกันแต่สีไม่เหมือนกันถือเป็นจินตนาการของผู้จัดพิมพ์นภาสอนประสิทธิ์ข่าว ITV รายงาน
วันพรุ่ง